มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปส่องความร่ำรวย มีทรัพย์สินมหาศาล ขึ้นแท่นเป็นมหาเศรษฐีที่มีทรัพย์สินคงที่ อย่างคุณทักษิณ ชินวัตรนั่นเองค่ะ สำหรับคุณทักษิณ ชินวัตร เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีของไทย ที่ถูกนิตยสาร Forbes จัดอันดับเป็นหนึ่งในมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยติดอันดับโลก มีมูลค่าทรัพย์สินมากถึงพันล้านดอลลาร์สหรัฐ เป็นประจำของทุกปีที่ Forbes จะมีการจัดอันดับมหาเศรษฐีทั่วโลก ซึ่งในปีนี้เป็นครั้งที่ สามสิบหก แล้ว โดยในปี สองพันยี่สิบสอง มีจำนวนมหาเศรษฐีน้อยกว่าปีที่แล้ว แปดสิบเจ็ด คน ปัจจัยส่วนหนึ่งมาจากโรคระบาดที่กระทบธุรกิจของเหล่ามหาเศรษฐีทั้งหลายที่ส่งผลให้ทรัพย์สินของมหาเศรษฐีลดลง แต่อย่างไรก็ตาม Forbes ก็ยังพบว่ามีจำนวนมหาเศรษฐี หนึ่งพัน คนที่รวยกว่าปีที่แล้ว ยังพบว่ามีบางคนรวยคงที่ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือคุณทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีของไทย ข้อมูลจาก Forbes ได้มีการจัดอันดับมหาเศรษฐีทั่วโลกปี สองพันยี่สิบสอง มีทรัพย์สินรวมมูลค่ากว่าพันล้านบาท จำนวน สองพันหกร้อยหกสิบแปด คน โดยปีนี้มีมหาเศรษฐีไทยที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีติดอยู่ในโผนั้นด้วย คุณทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีมีทรัพย์สินคงที่เมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา คือมีทรัพย์สินอยู่ที่ สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยมากกว่า หกหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท โดยถูกจัดให้เป็นมหาเศรษฐีในอันดับที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสาม ของโลก นอกจากนี้ยังมีข้อมูลเพิ่มเติมที่ระบุว่า ปัจจุบันคุณทักษิณ ชินวัตรอยู่ในประเทศดูไบ ส่วนด้านธุรกิจการเงินนั้น เขาเคยลงทุนในบริษัทสตาร์ทอัพด้านเทคโนโลยีสุขภาพของประเทศอังกฤษสองแห่ง และ Forbes ยังได้เปิดเผยข้อมูลทรัพย์สินของคุณทักษิณ ชินวัตรย้อนหลังไปตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม จนถึงปัจจุบัน พบว่าที่ผ่านมามีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง ปี สองพันสิบสาม มีทรัพย์สินมูลค่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ปี สองพันสิบสี่ มีทรัพย์สินมูลค่า หนึ่งพันหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ปี สองพันสิบห้า มีทรัพย์สินมูลค่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ปี สองพันสิบหก มีทรัพย์สินมูลค่า หนึ่งพันหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ปี สองพันสิบเจ็ด มีทรัพย์สินมูลค่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ปี สองพันสิบแปด มีทรัพย์สินมูลค่า หนึ่งพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ปี สองพันสิบเก้า มีทรัพย์สินมูลค่า หนึ่งพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ปี สองพันยี่สิบ มีทรัพย์สินมูลค่า หนึ่งพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีทรัพย์สินมูลค่า สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ และปี สองพันยี่สิบสอง มีทรัพย์สินมูลค่า สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ เรียกว่าเป็นมหาเศรษฐีที่มีทรัพย์สินมากมายมหาศาล ถึงแม้จะมีปัจจัยกระทบธุรกิจ แต่ก็ยังคงขึ้นแท่นเป็นมหาเศรษฐีไทยที่มีทรัพย์สินคงที่ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ